ไม่กัดโดนตัวแก่โดนตัวแก่นี่เดี๋ยวปากพองอีก อือหือ เฮ้ย อืม อร่อย
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพานะครับไปซน ไปเอามิ้นกัน <laughs> ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนด้วยนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่นะจ๊ะเพราะในช่องมีสาระเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่า <laughs> ทำอย่างอื่นไม่ค่อยรุ่งนะครับ ก็เลยทำสาระนี่แหละดีสุดคนชอบไม่รู้เป็นไรหน้าผมน่าเชื่อถือมั้งตอนนี้กำลังลดน้ำหนักด้วยนะครับอ่าก็เดี๋ยวรอดูกันเล่นเริ่มบิ้วกล้ามใหม่นะจ๊ะ ว่าจะอาบน้ำม้านะครับวันนี้ ก็มัจฉาตัวจริงอยู่นี่ มัจฉาอยู่นี่จะจับอาบน้ำแล้วแมงวันตอมเยอะ แม่นะครับบอกว่า มีเจอมิ้นนะครับเจอมิ้นเจอมิ้นเดี๋ยวเราจะพามัจฉาไปมิ้น <laughs> ป่าลาบแน่นะครับวงแตกไม่ต้องดมกันเลยทั้งพี่ทั้งน้องนู่นนะครับมิ้นจะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป นะครับ แต่ก่อนจะไปเนี่ย เราจะต้องมีอุปกรณ์นะครับก็คือหนึ่งนะครับ ต้องมีกรรไกรตัดกิ่งนะครับมิ้นเนี่ยจะอยู่กิ่งไม่ใหญ่ส่วนใหญ่แล้วอยู่ไม่ใหญ่นะครับไม่เหมือนผึ้งนะครับแล้วผึ้งเนี่ย ก็ ถ้าสูงเกินไปก็ไม่ควรไปยุ่งกับมันนะครับตามที่ดูคลิปกันต่างๆนะครับอ่าดูคลิปที่เขาเอากันเนี่ย ไม่ไม่น่าไปเอากับเขานะนะครับถ้าไม่มีความรู้นะครับเวลาต่อยเนี่ยมันอันตรายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ตกต้นงิ้วมาบางทีอาจไม่ตายเพราะผึ้งนะครับอาจจะตายเพราะตกต้นงิ้วนะครับนี่นะครับด้วยเหตุอันว่าเสด็จแม่นะครับมารดน้ำต้นไม้ ดีนะครับ ที่เห็นก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะออกไปซะก่อนนะครับดูเงี้ยนี่ไม่เห็นเลยใช่ไหม ไม่เห็นนะครับดูแล้วก็ไม่เห็นนะผมก็เข้ามาจุดไฟบ่อยนะครับมาลมควันไล่ยุงให้ม้านะครับนี่นะครับรัง รังอยู่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ แล้วก็ เนี่ยเหมือนที่บอกไปนะครับมิ้นเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในกิ่งเมนนะครับกิ่งเมนก็คือตัวนี้นะครับตัวใหญ่แต่กิ่งที่เขาอยู่เนี่ยมันจะเป็นกิ่งเล็กนะครับที่ออกมาตรงนี้นะครับเห็นไหมกิ่งเล็กนี่นะครับเดี๋ยวเราจะตัดตรงขั้วเหมือนน้ำหวานยังมีอยู่ไหมเนี่ย น่าจะพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลมดีกว่าถ้าไม่ลมแล้วตัดเลยก็ ไม่ไหวนะจ๊ะ นี่นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้มาก็คือ นี่ มันจะเป็น ใบสาบเสือนะครับนี่นะ เห็นไหม แล้วทีนี้เราจะมีหญ้าแห้งอยู่นะครับเราก็จะใช้หญ้าแห้งเนี่ยสอดกลางนะครับก็คือแผ่มันออกนะครับแล้วก็เอาควันเนี่ย เอาหญ้าแห้งเนี่ยไปใส่ตรงกลางเพื่อที่จะให้ใบมันเกิดควันสุมควันนะครับ ไม่ต้องใหญ่หรอกรังแค่นี้ แค่นี้ก็ โอเคเบตงแล้ว นี่นะฮะ นี่นะ เราก็จะมี เถาวัลย์นะครับที่เอามาไม่จำเป็นต้องใช้เชือกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเชือกมันจะไหม้ถ้าเป็นเถาวัลย์สดๆอาจจะดีนะครับเพราะว่าครบมันจะไม่ไหม้แล้วมันจะไม่หลุด โอ้ย ก็เถาวัลย์เอาให้มันแน่นหนาเลยนะกันพลาดนะครับ กันมัน อันนี้แตกตัวหลุดตัวนะครับครบ เถาวัลย์เนี่ยจริงๆแล้วนะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอามันมามัดนะครับเอามันหมุนหมุนหมุนม้วนใส่ ม้วนใส่สายพันตัวมันเองนั่นแหละนะครับจะดีกว่าเพราะส่วนใหญ่เวลามัดแล้วนะครับแตกหมด ฉีกขาดนะครับแล้วก็ไม่อยู่ ใช้ในลักษณะการพันดีกว่าอันนี้อันนี้จากประสบการณ์นะ นี่นะครับก็อยู่แล้วเห็นไหมมันครบแล้วนะครับ แล้วแนว มาว่าแล้วเราก็ลุยกันดีกว่า ไม่งั้นเนี่ย นี่ฮะ และก่อนที่จะสุมนะครับสุมไฟทุกครั้งเนี่ยควรที่จะหาทิศทางลมนะครับให้ดีรังมิ้นเนี่ยอยู่นี่นะครับ นี่มิ้นอยู่นี่นะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะสุมนะครับล่างแบบเนี้ยเคลียร์ก่อนนะครับถ้ารู้ว่าลมมันพัดจากฝั่งเนี้ยเข้าไปนะครับก็ ก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเนี่ย พวกเศษไฟต่างๆพอมันตกนะครับมันจะลามไปหมดเพราะตรงเนี้ยใบไม้มันเยอะใช่ไหม อันเนี้ยหน้าแล้งเนี่ยควรระวังนะครับไม่งั้นมันจะเกิด มันจะเกิดไฟป่าต่างๆนะครับมา ตามสเต็ป ก็ให้ระวังกันด้วย ไม่ใช่จะเอาอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่คิดให้ถี่ให้ถ้วนนะ เดี๋ยวไฟลามนะครับในป่าแล้วมันดับไม่ได้ไม่มีน้ำเนี่ย มันจะเดือดร้อนชาวบ้านเขานะเหยื่อโอเคว่าแล้ว เราก็ มาจุด กันก่อนดีกว่านี่นะครับทำให้ดู ให้ดูเพลินๆไปนะครับไม่ต้องเครียดคลิปนี้ นี่นะครับ ใส่เข้าไปละ โอ้ควันดันมาทางนี้อีก โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวให้มันดับแป๊บนะครับให้มันเจอหญ้าให้มันเจอใบสดแล้วก็มันก็จะดับเห็นไหม ให้ดับก่อนไม่อยากฆ่าผึ้งไม่อยากฆ่ามิ้นนะครับ เออ เอาลมอย่างนี้นะครับ นี่นี่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดช่องให้ดู เดี๋ยวนะ กล้องมันไปโฟกัสกับตรงนู้นนะครับ โฟกัสกับกิ่ง นี่ นี่นะครับ รังใหญ่ใช้ได้อยู่นะ นี่นะครับลมเริ่มสวนใหม่แก ลมมันก็พัดไปเรื่อยนะ ลมมันสวน อ้ายแสบตา หาทางเข้ากัน ลมนิ่งแล้วตอนนี้
ไปย่ามาดึงไปเล่น
ไม่รู้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งชวนคุย มันเสียสมาธิ โซนอยู่ไหมเนี่ย โอเค นี่นะครับ ความจริงได้แล้วนะขนาดนี้ มิ้นนิ่งแล้วนะครับ นิ่งแล้วก็ต้องตัด แต่ทีเนี้ย ไม่มีใครถ่ายให้เลยคนแถวนี้ก็ไม่ถ่ายให้ <laughs> จับให้ กัน
ได้ไหม
นี่นะฮะ
ทำได้ใช่ไหม
ฮะ จะถ่ายไงล่ะแม่ต้องถ่ายครับแล้วล่ะอ่ะ นี่เดี๋ยวค่อยนี่จับอย่างนี้
จับจับเฉยๆได้ไหม
ได้ได้
รับต้นไม้ไปแล้วนะหนีแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไหน
เดี๋ยวนะจะดึงไงเนี่ย ดึงอย่างนี้ก็ยาก
หนามทั้งนั้นผสมกัน
อืมหนาม
ทั้งหนามผักหนามหนามมะกรูด
นี่ นี่นะครับ มิ้น
อันนั้นเหนือนะ
แม่จะถอยถอยเลยยับเอา ควันไหม
เอ้ย ไม่อยากอยู่ใกล้แล้ว
นี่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  หมีกินผึ้ง นะครับก็ อันเนี้ยเมื่อกี้วิ่งวิ่งนะครับวิ่งขึ้นต้นลมนะครับลมพัดลงใต้นะแล้ววิ่งขึ้นต้นลมแล้วก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งเนี่ยเขี่ยปัดเขาออกนะครับ คือไม่อยากฆ่านะครับเพราะว่าไม่รู้จะฆ่าไปทำไมนะครับสงสารเขาแล้วก็อยากให้เขาไปสร้างรังใหม่ได้ครับเราจะมาฉีกรังมิ้น
นี่นะ
โอ้ยเหงื่อแตกเลยนะวิ่งเมื่อกี้
ร้อนมาก
นี่เราจะเอาแต่หัวมันเดี๋ยวเดี๋ยวรังเนี่ยไปปิ้งได้นะแม่ชอบกินปิ้งปิ้งนะครับ ปิ้งมิ้น หัวน้ำหวานน่าจะไม่เยอะนะดูแล้วโอ้ยน้ำหวานมีไม่เยอะ
อ๋อ
อันนี้ก็เนี่ยมีหน่อยเดียวเอง
เออ
หัวน้ำหวานอันนี้ตัวอ่อน
ทำไมมันมีอันเนี้ย
นี่ตัวอ่อนเนี่ย
นึกว่ามันกำลังมาทำอ่ะ
อืม ตัวอ่อน ไอ้น้ำหวานด้วยเนี่ย โอ้ย
เนาะมันก็มีดอ
น้ำ น้ำแตกน้ำแตกอ่ะ
มา อืมอืม
มีหน่อยเดียวเนาะมีไม่เยอะ
อืมเอาเลยกินเลยรับกินเลย
นี่ฮะ โอ้กินพออยู่แล้วแม่สองคนสบายบือ ร้อนๆเงี้ยกินเยอะๆนี่แสบคอแล้วกัน อืม
อืมแม่นขานออกมา
อืม อืม ให้ได้สัก
หวานธรรมชาติ
แค่นี้ได้แค่นี้ ทำไมรังรังก็โอเคนะทำไมน้ำหวานน้อยจัง แต่มิ้นท์ส่วนใหญ่เลย
หน้าแล้งมันไม่ไม่ค่อยมีเกสรดอกไม้มั้ง
เนาะ
อืม
ดู นะครับเทียบกันระหว่างรังอ่ะ กับหัวน้ำหัวน้ำแค่ ประมาณสามช้อนโต๊ะหมดแล้ว อืมนี่ไงตานี่ไง แล้วแพะเนี่ย คนละนิดคนละหน่อย
อะไร
พอให้เป็นยาอ่ะ นี่ไงน้ำหวานนะเนี่ย
ออกจีเอ็ดน่ะ
ดูดไม่ดีนะ โดนหนามแทงอีกนะครับดูนะครับยังคมเลย หนามไอ้ มะกรูด ขยันไปสร้างนะไปสร้างที่มะกรูดนะ มันเป็นยานะเห็นที่จะต้อง ทำคลิปล่ามิ้นท์แล้วล่ะ คิดว่านะเพราะว่ารู้สึกว่า จะเริ่มเยอะแล้วในไร่ลูกน้องก็เจออีกนะครับเดี๋ยวกดติดตามไว้ กดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนไว้นะครับเดี๋ยวจะพาไปล่า เพราะคุยกับลูกน้องอะเมื่อวาน เจออยู่
อืมพูดถึงเจอเจอวันนั้นไปเอาดอกงิ้วอีกมันบินมาหา สงสัยถ้าอยู่ไม่ไกล